สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแทนอยู่ที่ท่าเรือตรงซันมูนเลคนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเดินทางกลับ ที่ในเมืองไทเปแล้วค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศยามเช้าเช้าคือ9โมงกว่า เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศที่ ท่าเรือของซันมูนเลคแป๊บหนึ่งนะ เสียดายเมื่อคืนเขามีงานด้วยแหละจุดพลุ แต่ว่าแทนไม่ทราบก็เลยไม่ได้มาดู แดดเปรี้ยงเลยอ่ะ เห็นพยากรณ์บอกว่าฝนจะตกวันนี้ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ ท่าเรือ สุยเซอร์ น่าจะชื่อสุยเซอร์ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า นี่นะคะ ได้มาเยือนในรอบ 10 ปีแล้วค่ะซันมูนเลค เรือรอบแรกประมาณ 9 โมงนะคะ แล้วก็รอบสุดท้ายคือ 5 โมงครึ่ง เจอกันที่ไทเปค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแทนอยู่ที่หน้าสถานีรถบัสนะคะ ซึ่งจะนั่งไปลงที่รถสถานีรถไฟความเร็วสูงหรือ SHRS นะคะ เมื่อกี้เราพลาดรอบ 9:40 นะคะ คือเรามาถึง 9:40 เป๊ะ คือคนขับเขาก็ไม่รอ เพราะว่าเขาออกตามเวลาเป๊ะเลยนะคะ เราก็ไปรอบถัดไปคือ 10:25 โอเคไม่เป็นไร เพราะว่ารอบรถไฟความเร็วสูงที่เราจองไว้คือประมาณบ่าย 2จากนี่เดินทางไปสถานีไถจงที่ขึ้นความเร็วสูงใช้เวลาประมาณตีไว้สัก 2 ชั่วโมงค่ะนะคะ จริงๆมันประมาณ 1 ชั่วโมง 50 จากเมื่อวานเนี่ยเรามาใช้เวลา 2 ชั่วโมงกว่านะคะ จากสถานีรถไฟความเร็วสูงมาที่ซันมูนเลคเพราะว่า รถติดมาก ซึ่งเมื่อวานเขามีงานนะคะแทนก็ไม่ทราบว่าเขามีงานมีจุดพลุด้วยก็คือไม่ได้ลงมาดูเลยได้ยินแต่เสียง ก็เลยไม่ได้เอาภาพมาให้เพื่อนๆได้ชมเลยนะคะ นี่คือป้ายรถบัสนะคะ คือแพลตฟอร์ม 1นะคะ ที่เราจะขึ้น รถบัสจากซันมูนเลคไปลงที่ SHR ไถจง หรือว่ารถไฟความเร็วสูง แล้วก็ไปไถจงไรเวย์เป็นรถไฟธรรมดาก็ได้ ค่าโดยสารก็คือ 193 ดอลลาร์ไต้หวัน ส่วนถ้าเป็นรถไฟธรรมดาก็ 58 ดอลลาร์ไต้หวันนะคะ นี่คือ เวลารถบัสนะคะที่ออก เมื่อกี้เราพลาดรอบ 9:40 รอบต่อไปคือ 10:25 นาที โอเค อันนี้เป็นข้อมูลนะคะสำหรับคนที่ต้องการมาเที่ยวที่ซันมูนเลคแล้วก็จะนั่งความเร็วสูงหรือรถไฟธรรมดา กับ ไทเปนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราขึ้นมาอยู่บนรถบัสนะคะ ที่จะเดินทางไป สถานีรถไฟความเร็วสูงค่ะ นี่เราเข้ามาที่มหาวิทยาลัยที่ซันมูนเลคค่ะ น่าจะเป็นทางลัดมากกว่าไม่ใช่ทางตัดมั้ง รถ น่าจะเป็นรถเสริมนะคะคันนี้เพราะว่าจริงๆดูจากตารางรถบัสต้องออกประมาณ 10:25 แต่ว่าคันนี้นี่จะออกประมาณ 10:04 เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของทางมหาวิทยาลัยนะคะ สรุปว่ารถบัสเข้ามารับผู้โดยสารในมหาวิทยาลัยนะคะเพราะมีป้ายจอดรถอยู่ในนี้ด้วย จากนั้นก็วิ่งยาวเข้าไทเปเลยค่ะ บรรยากาศในมหาวิทยาลัยเขาร่มรื่นดีนะคะทุกคน ต้นไม้เยอะมากๆ ระหว่างทางเข้าไทเปนะคะ สองข้างทางจะเต็มไปด้วยภูเขา ชมวิวเพลินๆ 1 ชั่วโมงก็ถึงไทเปแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ท่านก็มาถึงที่สถานีรถไฟความเร็วสูงแล้วค่ะ รอบที่จะขึ้นรถไฟนะคะกับไทเปประมาณบ่ายสอง ตอนนี้เพิ่ง 11:30 เองค่ะ เพราะว่า ขากลับมาเนี่ยนั่งรถบัสกลับมาที่สถานีรถไฟเนี่ยใช้เวลาแค่ชั่วโมงเศษๆเองรถไม่ติดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองเช็คดูว่าเราสามารถเปลี่ยนรอบรถไฟได้หรือเปล่า แต่คิดว่ามันอาจจะไม่ได้นะ เพราะว่ามันออกตั๋วแล้วค่ะทุกคนเนี่ย ออกตั๋วแล้วค่ะตอน บ่ายสอง น่าจะแล้ววันนี้เหมือนคนก็แน่นๆพอสมควร สงสัยต้องนั่งรออยู่ที่นี่ค่ะ ถ้าท่านมาแบบเองอะนะคะ แล้วไม่ได้มาไม่มีคุณแม่หรือว่ามีหลานๆมาเนี่ยท่านว่าจะนั่งรถเมล์เที่ยวรอบๆที่เมืองไถจงแล้วค่ะ ยังไงนะคะ เดี๋ยว รอรถไฟความเร็วสูง อีกประมาณ2 ชั่วโมง นี่นะคะ เป็นจุดซื้อตั๋วรถไฟใครที่ยังไม่ได้จองมาก็มาซื้อได้ที่นี่ เมื่อกี้นะคะแทนลองไปเช็คกับเจ้าหน้าที่เลยนะคะว่าจะขอเปลี่ยนตั๋ว เราสามารถเปลี่ยนตั๋วได้1ครั้งนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าที่นั่งที่แบบว่าเราจองสำหรับ reserve ที่นั่งอะค่ะ เต็มตั้งแต่ตอน 10 โมงกว่า ถ้าเราจะขึ้นขบวนถัดไปก็คือว่าเที่ยงเนี่ยเราต้องไปขึ้นแบบว่าที่ non reserve คือถ้าไม่มีที่นั่งก็ยืน คืองั้นเราก็ต้องรอเวลาเดิมแล้วกันคือบ่ายสอง 8 นาทีนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะหาอะไรทานที่สถานีก่อนร้านอาหารเพียบเลยอะ เมื่อกี้เทนจองออโตยะไว้นะคะ คิวประมาณครึ่งชั่วโมง คือสบายๆเหลือเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงอะนะคะ ยังไงเดี๋ยวขอเดินพาเดินสำรวจที่นี่ก่อนเห็นเมื่อกี้น้องบอกว่ามีห้างอยู่ด้านในด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวพาเดินสำรวจที่สถานีรถไฟความเร็วสูงที่ไถจงค่ะ มอสเบอร์เกอร์ นี่นะคะ เอ้ยมี souvenir ด้วย นี่น่ารักอ่ะ เป็นที่ห้อยพวงกุญแจ โห ที่ใส่ดินสอเหรอ โอ้น่ารักดีอ่ะ ซื้อที่ไหนเนี่ย ทุกคนคะที่นี่มีร้านอาหารเพียบเลยนะ คือ นี่อันนี้ก็น่ากิน สุกิยะก็เหมือนของที่เมืองไทยแหละ แล้วเมื่อกี้นี่ฉันจองออโตยะไว้ โอ้ น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ราเมง ราเมงก็น่าทานนะเนี่ย โอ้ ราเมงก็ถูกด้วย ทุกคนเดี๋ยวพาไปเดินเล่นข้างนอกดีกว่า นี่ มารับลมด้านนอกค่ะ แต่อากาศก็ไม่ได้เย็นนะ มีมิสเตอร์โดนัทด้วยนะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปขึ้นรถไฟด้านบนเนาะ อันนี้เป็นสวนหย่อมนะคะเนี่ย นี่เป็นสถานีรถไฟ TRA นะคะ เป็นรถไฟธรรมดาค่ะ ราคาก็จะถูกกว่า ถ้าใครจะ save เงินนะคะ ไม่อยากนั่งความเร็วสูงมาก็เป็นนั่งรถไฟธรรมดามาได้ ค่ะทุกคนฉันขอสรุปข้อมูลในการมาเที่ยวซันมูนเลคนะคะ หรือ ทะเลสาบสุริยันจันทรา จากสนามบินนะคะเถาหยวน เรานั่งรถไฟใต้ดินไปลงที่สถานีรถไฟความเร็วสูง จากนั้นก็นั่งรถไฟความเร็วสูงนะคะ มาลงที่สถานี ไทจง แล้วก็ต่อรถบัสนะคะ ไปที่ซันมูนเลคค่ะ ส่วนขากลับนะคะ ก็นั่งรถบัสจากซันมูนเลคเนี่ยมาลงที่สถานีรถไฟความเร็วสูง แล้วก็นั่งความเร็วสูง เดี๋ยวแทนจะไปพักที่ไทเป Main Station นะคะ ก็ไปถึงไทเปแล้วก็ ตรงไปที่พักได้เลยนะคะ คือแนะนำนิดนึงว่าเราต้องจองตั๋วล่วงหน้าเลยอ่ะ เพราะว่า รถไฟความเร็วสูงเนี่ย คือมันจะมีแบบจองที่นั่งกับไม่จองที่นั่ง คือถ้าเราจองเนี่ยจะดีกว่าก็คือชัวร์ว่าเราได้ที่นั่ง แต่ถ้าไม่จองเนี่ยเกิดยืนเนี่ยก็คือแบบไม่คุ้มอ่ะไม่คุ้มกับค่าตั๋วเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวใครมีข้อมูลอยากถาม ส่งมาถามในใต้คอมเมนต์เลยนะคะ เดี๋ยวจะตอบทุกคำถามค่ะ ในการ หาข้อมูลมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวแทนรอรถไฟความเร็วสูงนะคะ เดี๋ยวไปทานข้าวก่อนแล้วเจอกันที่ไทเป Main Station ค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แทนมานั่งอยู่ที่ร้านออโตยะแล้วนะคะ เดี๋ยวทานอาหารมื้อนี้เสร็จแล้วก็ ประมาณมีเวลาประมาณเกือบ2 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะนั่งความเร็วสูงกลับไทเปแล้วค่ะวันนี้กินง่ายๆค่ะ สั่งสุกี้หมูมานะคะแต่มันสีเหมือนเนื้อเลยหมูหรือเนื้อเนี่ย
ไม่รู้
โอเค เดี๋ยวเราทานกันดีกว่า
สุกี้ย่างเนื้อ
อ้าว บอกเอาหมู ไม่เป็นไรหรอก กินได้ป่ะเนื้อเราอ่ะ โอเค ชอบไหม
ถ้าแทนก็กินได้
ใช่ใช่
นึกว่ายายไปบน
เออ ถ้าเป็นยายยายบ่นแล้ว กินผักปะเนี่ย อร่อยนะ เนี่ย
กินได้อยู่
สาหร่ายวากาเมะ เต้าหู้อร่อย เนี่ยตักไปเลย
ตอนนี้แทนมาถึงไทเปเรียบร้อยแล้วค่ะ ระหว่างรอเช็คอินจะพาชมบรรยากาศรอบๆภายในโรงแรมให้ดูนะคะ โฮเทลปูริเป็นโรงแรมเล็กๆที่อยู่ใกล้กับไทเป Main Station ค่ะ การเดินทางสะดวกมากๆ
ที่สำหรับกดน้ำถ้าเราทานไม่พอในห้องก็มากดที่นี่ มีทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นแล้วก็น้ำอุ่น ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ก็นี่ค่ะ
มีไมโครเวฟอุ่นอาหารด้วยนะคะ ได้เวลาเก็บของกันแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวแทนพาไปชมห้องพักนะคะ นี่คือห้องพักของเราค่ะ
นอนทั้งหมด3คนนะคะ โรงแรมโอเคนะ แล้วก็นี่ห้องอาบน้ำโอเคเลย มาถึงแล้วค่ะ ไทเปค่ะ นี่มีตู้เย็นด้วย มีน้ำดื่ม3ขวด
เดี๋ยวเก็บของเสร็จเราไปเดินเล่นกันที่ซีเหมินต่อเลยค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แทนอยู่ที่สถานีซีเหมินนะคะ นี่ค่ะ คนเยอะมากเลย ฝนเริ่มตกปล่อยๆแล้วอ่ะ นี่ ถนนคนเดิน night market ทุกคนที่นี่แทนมาบ่อยมากๆเลยอ่ะ คนก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะคะ เมื่อกี้รอลิฟต์แบบคุณแม่ โอ้โหแบบ นานมากเลยอ่ะ ร้อนด้วย
ซีเหมินติงเป็นย่านช้อปปิ้งยอดนิยมอันดับหนึ่งในไทเปนะคะ ใครมาเที่ยวไต้หวันมักจะไม่พลาดมาเช็คอินที่นี่ นอกจากเป็นศูนย์รวมของร้านค้าจากแบรนด์ต่างๆ พอตกกลางคืนก็จะกลายเป็น night market มีสตรีทฟู้ดให้เราเดินชิมอาหารมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งชานมไข่มุก มีร้านที่เปิดขายเต็มไปหมดเลยค่ะ ที่นี่มีการเปิดพื้นที่สำหรับจัดกิจกรรมต่างๆ การแสดงเปิดหมวก ไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรี มายากล หรือแม้กระทั่งการเล่นกายกรรมต่างๆ ค่ะ ซีเหมินติงคึกคักตลอดทั้งวันนะคะ โดยเฉพาะช่วงเย็นถึงกลางคืนแบบนี้ ร้านอาหารส่วนใหญ่จะเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม ใครที่ไปเที่ยวกลับมายังแวะมาเดินเล่นที่ซีเหมินติงกันได้อีกเลยค่ะ เด็กๆ enjoy กับของกินกันมากๆเลยค่ะทุกคน แทนขอพาครอบครัวเดินเล่นหาอะไรทานอีกสักพัก แล้วจะรีบกลับไปพักผ่อนเก็บแรงไว้เที่ยวต่อพรุ่งนี้ จะเป็นที่ไหนติดตามชมกันนะคะ ก่อนจากกันไปช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แทนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะทุกคน ใครที่ยังไม่กดติดตามกดเลยนะคะ กดกดกดเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ